โจทย์ข้อนี้หาคำตอบโดยใช้วิธีแก้สมการ ให้ y แทนจำนวนปากกาที่ซื้อมาครั้งแรก ต่อมาซื้อเพิ่มอีก สิบสอง ด้าม หลังจากซื้อเพิ่ม สิบสอง ด้ามแล้วจำนวนปากกาที่มีอยู่คือ y บวก สิบสอง นำปากกาที่มีอยู่ไปแบ่งให้นักเรียน สิบห้า คน นำ สิบห้า ไปหาร y บวก สิบสอง ผลหารคือปากกาที่นักเรียนแต่ละคนได้รับ โจทย์ระบุมาว่าเมื่อแบ่งแล้วนักเรียนแต่ละคนได้รับ ห้า ด้ามแสดงว่าผลหารคือ ห้า สิ่งที่ได้นี้คือสมการที่ใช้ในการแก้เพื่อหาว่า y มีค่าเป็นเท่าไหร่ แก้สมการโดยย้าย สิบห้า ไปทางขวาและเปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นตรงข้าม สิบห้า อยู่ทางซ้ายเป็นตัวหาร เมื่อถูกย้ายไปทางขวาจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวคูณ ห้าคูณสิบห้า ได้ เจ็ดสิบห้า ย้าย สิบสอง ไปทางขวาและเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้าม สิบสอง อยู่ทางซ้ายเป็นบวกเมื่อย้ายมาทางขวาตัวตรงข้ามกับบวกคือลบ เจ็ดสิบห้า ลบ สิบสอง ได้ หกสิบสาม จำนวนปากกาที่ซื้อมาครั้งแรกคือ หกสิบสาม ด้าม โจทย์ถามว่าจำนวนปากกาที่ซื้อมาครั้งแรกมากกว่าจำนวนปากกาที่ซื้อมาเพิ่มกี่ด้าม ซื้อปากกามาครั้งแรก หกสิบสาม ด้าม ต่อมาซื้อมาเพิ่มอีก สิบสอง ด้าม จำนวนปากกาที่ซื้อมาครั้งแรกมากกว่าจำนวนปากกาที่ซื้อเพิ่มอยู่ ห้าสิบเอ็ด ด้าม